สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นเป็นพระหลวงพ่อจงวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ออกในปีพศสองพันห้าร้อยหกนะครับ ก็เป็น เป็นพระรูปเหมือน ปั๊มของหลวงพ่อจงนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับ พระ หลวงพ่อจงนะครับ ก็จะมี ส่วนผสม ของพระ บางขุนพรหมนะครับที่แตกกุในปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ แล้วก็ผสมมวลสารของ พระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับ ปลุกเสกด้วย หลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอก หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเต๋ แล้วก็ อีกมากมายนะครับ ปู่นาค พ่อคล้าย พ่อน้อย พ่อแดง พ่อมุ้ย ก็รวมๆก็ประมาณ สองร้อยลูกนะครับ ก็เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ พุทธคุณ ยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับ แล้วก็ จะมีส่วนผสมของแร่เขาเขียวด้วยนะครับ นี่ครับ แท้ดูง่ายๆนะครับ เก๊ก็มีนะครับ เก๊ เก๊ก็จะไม่มีมวลสารของ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ ดู ดูมวลสารนะครับของ บางขุนพรหมนะครับ เก่าไหมครับนี่ ก็จะมีเป็นแร่เขาเขียวนะครับ ที่นำมาผสม ก็เนื้อจะคล้ายๆพุทธวดนะครับ ดูครับ เศษบางขุนพรหม องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ สมบูรณ์ นี่ ก็เป็นพระที่ พระดีพิธีใหญ่ พุทธคุณยอดเยี่ยมนะครับ ส่วน เก๊ก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับจะออกเป็นสีอื่นนะครับ สำหรับ พระหลวงพ่อจงนี้นะครับ ก็เป็น พระที่ เกจิที่ เก่งนะครับ สำหรับหลวงพ่อจงก็ มี ที่ดังๆที่เขาเรียกติดปากกันก็จาจงคงอีครับดิ่งดีจะเจริญนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ พระเป็นเนื้อที่สวยนะครับ ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะครับนี่ ดูง่ายๆครับนี่ดูที่ มวลสารนะครับจะเป็น เก่านะครับมวลสารเก่า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นพระดีอีกหนึ่ง องค์นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ดูครับ <coughs> นี่ที่ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็เป็น พระแท้ที่ดูง่ายนะครับ ก็ สำหรับคนที่ชอบเล่นพุทธคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยณที่นี้นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์บอกต่อกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ